คำว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษที่หลายๆคนชอบอ้างกันนักกันหนาว่าเล่นๆไปเหอะมันมีประโยชน์ดีกว่านั่งเล่นเกมในห้องเป็นไหนๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นจริงเสมอไปนะครับเพราะบางทีเนี่ยกีฬาก็อาจจะทำให้เราอายุสั้นกว่าที่คาดได้นะดังเช่นเรื่องราวการนองเลือดของเหล่านักกีฬาที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ยจะเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ครับที่ถ้าเพื่อนๆได้เอาไปเปิดให้พ่อแม่ฟังแล้วเนี่ยท่านก็อาจจะบอกว่าเออเล่นเกมต่อไปเถอะลูกพ่อแม่ไม่ว่าให้ลูกไปออกกำลังกายและล้อเล่นนะฮะกีฬาเนี่ยก็ต้องเล่นบ้างแต่ก็ต้องดูความปลอดภัยด้วยนะ คำเตือนคลิปวันนี้นะครับอาจมีเรื่องราวของความบาดเจ็บแล้วก็รุนแรงสักนิดหนึ่งซึ่งถ้าหากผู้ฟังคนไหนเป็นคนที่แบบกลัวเรื่องเลือดแล้วก็รุนแรงอะไรแบบนี้เนี่ยแอดก็ขอแนะนำให้ผ่านไปก่อนนะครับผมเอาเป็นว่าไม่พล่ามเยอะแล้วเรามาเริ่มกันดีกว่ากับกีฬาที่หลายๆคนคงจะชื่นชอบนะครับนั่นก็คือฟุตบอลนั่นเองในปี 2007 นะฮะมันก็มีฟุตบอลแมตช์หนึ่งของประเทศสเปนซึ่งก็เป็นลีกเปิดซีซั่นนะครับที่ทุกอย่างในตอนแรกเนี่ยก็ดำเนินไปด้วยความเมามันตามสไตล์ของคอบอลเลยแต่แล้วเพียงแค่ 35 นาทีหลังจากที่นัดเตะได้เริ่มนะครับมันก็มีนักบอลคนหนึ่งครับล้มตุบฟุบลงกลางสนามซึ่งก็ทำให้แฟนๆทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยตกใจมากเพราะว่าเขาคนนี้นะครับเป็นนักกีฬาเทพทรูที่มาแรงของแฟนบอลในสเปนยุคนั้นที่ชื่อว่าอันโตนิโอ ปูเอร์ตาแล้วสาเหตุที่เขาได้ล้มลงเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการถูกเสียบถูกแทงจากนักบอลคนอื่นด้วยนะแต่เป็นการที่อยู่ๆนะครับเขาก็นั่งยองๆลงไปแล้วก็ฟุบตุบล้มลงกับสนามเลยซึ่งทุกคนก็แบบเฮ้ยเป็นอะไรมากหรือเปล่าทำไมอยู่ๆก็หน้ามืดแต่แล้วนะครับปูเอต้าก็มีสติขึ้นมาอีกครั้งทางทีมฟุตบอลนะครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยออกไปสนามเหอะไปเอาตัวสำรองมาแทนก็แล้วกันซึ่งปูเอต้าก็เห็นด้วยนะครับเขาก็เดินออกไปด้วยหน้าตาที่แบบเหนื่อยๆนิดๆแต่ว่าก้าวขาไปได้ด้วยตัวเองนะก็ไปพักผ่อนอะไรของเขาเนี่ยแหละครับซึ่งเรื่องราวนะครับมันก็ควรจะจบแค่นี้ใช่ไหมแต่ไม่เมื่อปูเอต้าได้เดินกลับไปที่ห้องแต่งตัวของเขานะครับเขาก็ล้มฟุบตึงลงอีกครั้งแล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็ไม่ลุกขึ้นมาอีกเลยครับทางทีมนะครับเมื่อมาพบเห็นปูเอต้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องรีบส่งตัวเขาไปยังโรงพยาบาลโดยด่วนเพื่อให้หมอรักษาฮะแต่ทว่าเขาเนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงในอีก3วันหลังจากนั้น ซึ่งสาเหตุการตายของเขานะครับหลายๆคนก็คงจะคิดว่าเป็นพวกหัวใจล้มเหลวอะไรแบบที่นักกีฬาหลายๆคนเขาเป็นกันใช่ไหมซึ่งมันก็ใช่ส่วนหนึ่งนี่แหละแต่ว่าเฮียปูเอต้าแกนะครับมีอะไรที่เป็นไปมากกว่านั้นคือเบื้องหลังรูปร่างที่ดูแข็งแกร่งเป็นนักกีฬาเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเขาเป็นคนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจทางกรรมพันธุ์มาตั้งแต่กำเนิดแล้วครับซึ่งมันจะเป็นโรคที่แบบรักษาไม่หายและไอ้ตอนที่แข่งขันเนี่ยร่างกายเฮียแกนะครับก็คงจะแบบทำงานหนักมากครับส่งผลให้เครื่องในส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเกิดการระบมไปด้วยนอกจากนั้นนะครับสมองเขาเนี่ยก็ยังได้ติดเชื้อไวรัสอีก และเมื่อทั้งหมดทั้งมวลได้มารุมมาตุ้มกันเนี่ยผลมันก็คือกลายเป็นแพ็กเกจมรณะครับที่ทำให้แฟนบอลต้องเศร้าไปนั่นเอง และถ้าจะให้ยิ่งเจ็บปวดไปอีกเนี่ยก็คือในช่วงเวลานั้นนะครับปูเอต้าเนี่ยเขาก็กำลังจะมีลูกฮะซึ่งก็กำลังจะคลอดมาอีกในไม่กี่เดือนนั้นด้วย ซึ่งหลังจากการจากไปของปูเอต้านะครับมันก็เลยมีกฎใหม่ออกมาจากทางฟีฟ่าเลยว่าทุกสนามบอลที่จะมีการแข่งขัน World Cup นะครับมันจำเป็นจะต้องมีห้องฉุกเฉินอยู่ในนั้นด้วยเพราะว่านักกีฬานะฮะบางทีเนี่ยแกก็ทำไปเพื่อศักดิ์ศรีเกินไงก็คือลืมดูร่างกายไปเลยครับวิ่งเตะเอาจนหัวใจวายเลยอย่างเช่นรายต่อมาฮะนายมาร์ควิเวียงฟอยนักกีฬาผิวสีชาวแคเมรูนที่ได้ถีบตัวเองจนกระทั่งมาโด่งดังได้ในฝรั่งเศสนะครับคือเขาเนี่ยมีความฝันจะเป็นนักบอลสูงส่งตั้งแต่เล็กแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องสู้ให้สุดโต่งเพื่อจะได้คว้ามาซึ่งจุดนั้นครับแต่แล้วไอ้ความสุดโต่งนี่เองแหละครับก็เป็นที่มาของการเสียชีวิตของพี่แกครับ คือในปี 2003 นี้เนี่ยมันก็เป็นนัดเตะที่แคเมรูนนะครับจะต้องเจอกับโคลัมเบียฮะถ้าว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่มาร์คแกก็เกิดโรคบิดโรคกระเพาะขึ้นมาทำให้เขาดูมีอาการเหนื่อยล้ามากถึงที่สุดซึ่งพอ manager ของทีมเห็นก็บอกว่ามาร์คพักก่อนแล้วก็เปลี่ยนตัวดีไหมแต่เพื่อศักดิ์ศรีครับพี่มาร์คแกก็ไม่ยอมแกก็จะลงสนามไปเล่นเตะต่อนี่แหละครับจนกระทั่งเตะไปเตะมาแกก็ล้มตึงด้วยสภาวะหัวใจ
วาย
เฉียบพลันเนี่ยแหละซึ่งไอตอนที่ล้มไปนะครับมันก็มีคนมา mouth to mouth ปากแกเสร็จแล้วก็จับส่งโรงพยาบาลเพื่อที่หวังจะได้กู้ชีพฮะแต่ถ้าว่าก็ไม่รอดครับซึ่งหลังจากการชันสูตรศพแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขาได้พบความลับอีกอย่างของพี่มาครับก็คือแกเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพแอบแฝงอยู่แล้วด้วยนะครับคือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อหัวใจหนาซึ่งเป็นความผิดปกติที่เกิดมาจากกรรมพันธุ์ชนิดหนึ่งฮะทำไมนักบอลเก่งๆนี่จะต้องมีโรคอะไรแอบแฝงทุกคนแบบนี้เลยหรือไง เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงอีกกีฬาหนึ่งดีกว่าครับที่ความอันตรายมันเนี่ยก็มีไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือสเก็ตน้ำแข็งครับที่แอดแบบแค่เห็นนี่ก็ไม่เอาแล้วคือเดินธรรมดานี่แอดยังเตะตัวเองหน้าหัวคว่ำเลยนี่ถ้าให้เป็นลงเล่นสเก็ตน้ำแข็งนี่มีหวังหน้าแหกกันพอดีแต่ว่ากีฬานี้นะครับมันก็เป็นกีฬาที่ฮิตมากเลยนะในหมู่เมืองหนาวที่เด็กๆของบ้านเขาแทบทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องเล่นสเก็ตเป็นกันหมด และด้วยความนิยมแบบนี้นี่เองแหละครับก็เลยทำให้ต่อมานะครับกีฬานี้เนี่ยมันได้กลายเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันหลากหลายรูปแบบเลย ซึ่งอันหนึ่งที่ทำให้แอดเห็นทีไรแล้วต้องหวาดเสียวนะครับก็คือการขึ้นไปเต้นบนน้ำแข็งเสร็จแล้วก็ยกผู้สาวให้ลอยๆขึ้นนะครับคือปกติเนี่ยมันก็อันตรายแล้วนะแต่นี่แบบยกผู้สาวขึ้นทั้งคนและมันก็เกิดเรื่องขึ้นจริงๆฮะเมื่อมี2คู่หูนักสเก็ตชาวรัสเซียที่ชื่อว่าทาเทียนากับแม็กซิมเนี่ยเขาได้เข้าแข่งเมื่อปี 2004 ที่ตอนนั้นเนี่ยสนามแข่งก็กำลังเคลิบเคลิ้มอยู่กับการร่ายรำของ2คู่สกีน้ำแข็งนี่เลยครับก่อนที่ทั้งคู่นะครับจะตัดสินใจใช้ท่ายากซึ่งจะเป็นท่าที่ผู้หญิงนะครับต้องกระโดดแหกขาขึ้นไปค้างอยู่กลางอากาศเสร็จแล้วฝ่ายชายนะครับก็จะต้องใช้มือสองข้างเขาเนี่ยรับน้ำหนักฝ่ายหญิงแต่ก็ดูเหมือนว่าวันนั้นเนี่ยแรงแขนของฝ่ายชายจะไม่ถึงครับผลก็คือทำให้ผู้หญิงเนี่ยตกพรวดลงมาหน้าฟาดน้ำแข็งดังโป๊กลั่งสนามเลยสร้างความตื่นเต้นฮือฮาให้แก่ผู้ที่อยู่ในสนามแบบที่ไม่ใช่ตื่นเต้นสำหรับการแข่งขันนะครับคือตอนนั้นเนี่ยเขาคิดว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องบาดเจ็บหนักแน่แต่ไม่ใช่ครับเรื่องนี้เนี่ยมันกลับหักมุม คือแม่นางทาเทียนาที่ได้หน้าคว่ำไปเนี่ยนะครับเธอก็ได้เข้ารับการรักษาแล้วก็หายเป็นปกติในอีกไม่กี่วันต่อมาครับแล้วก็ลืมเรื่องราวนี้ไปเรียบร้อยละแต่กลับกันครับไอ้คู่ชายที่ชื่อว่าแม็กซิมที่เล่นสเก็ตของเธอเนี่ยเขากลับถูกส่งเข้ารักษาเหมือนกันฮะแล้วก็รักษาอยู่อีกยาวนานเลยซึ่งสิ่งที่บอบช้ำของเขานะครับไม่ใช่ร่างกายครับแต่ว่าเป็นจิตใจที่เขาได้แบบทำแม่นางตกลงมาแล้วเขาก็เกิดอาการแบบสะดุ้งกลัวจนไม่กล้าจะยกคู่หูของเขาขึ้นในสนามอีกเลย แต่ว่าคู่นี้เนี่ยจบดีครับคือเขาก็ได้รักษาไปแล้วก็ไปคว้าเหรียญทองมาอีกไม่กี่ปีต่อมาแต่รายต่อมานี่สิครับไม่ใช่แค่หน้าคว่ำครับแต่ว่าเลือดตกยางออกเลยกันทีเดียวนั่นก็คือ2คู่หูสเก็ตน้ำแข็งชาวแคนาดาที่มีชื่อว่าเจสสิก้าและก็ไบรซ์นะครับซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ได้ลงแข่งกันในสนามแล้วก็ได้กล่อมให้ทุกคนในสนามได้เคลิบเคลิ้มกันอีกแล้วด้วยวิชาร่ายรำมาครับ แล้วเขาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้วิชายกตัวขึ้นกลางสนามด้วยนะแต่ว่าใช้การหมุนแทนครับที่ภาษาสเก็ตเนี่ยจะเรียกว่า camel spin ซึ่งจะเป็นการที่นักสเก็ตนะครับเขาจะใช้ขาข้างหนึ่งยืนอยู่บนน้ำแข็งเสร็จแล้วก็หมุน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 ฉีแข้งฉีขาออกให้มันดูสวยงามเลยซึ่งถ้าท่านี้ล้มไปอย่างมากนะครับก็คงจะแค่เข่าแข้งขาเคล็ดเท่านั้นแต่สิ่งที่ทุกคนไม่ได้คาดฝันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นครับเพราะว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยมันดันหมุนตัวกันใกล้เกินไปไงก็เลยทำให้เท้าของฝ่ายชายนะครับไปเตะเข้าหน้าฝ่ายหญิงอย่างจังป้าเข้าครับแล้วประเด็นคือไอ้รองเท้าสเก็ตน้ำแข็งเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่รองเท้าธรรมดาไงคือมันจะมีใบมีดคมๆอยู่ใต้รองเท้าด้วยนั่นเองแหละครับหน้าของฝ่ายสาวนี่ก็แหกเข้าแบบทันควันเล่นเอาเลือดหยดกลางน้ำแข็งแบบซิบๆเลย ซึ่งเมื่อรถปีป่อมาถึงแล้วก็นำฝ่ายสาวไปถึงโรงพยาบาลนะครับแพทย์ก็ต้องทำการเย็บจมูกเย็บแก้มที่ฉีกแหวะขาดของเธอซึ่งปารวมๆกันไปแล้วมีมากกว่า83เข็มเลยนะฮะซีดกันเลยทีเดียวและเมื่อจบจากการศัลยกรรมเสร็จเนี่ยทั้งคู่นะครับก็ต้องเข้ารับการรักษาต่อกับจิตแพทย์ครับเพราะว่าพวกเขานะครับได้กลายเป็นโรค PTSD ไปหรือว่าภาษาไทยเรียกสั้นๆว่าโรคผิดปกติทางจิตใจหลังจากได้รับประสบการณ์อันรุนแรงและร้ายแรงเกิดขึ้น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับรู้หรือเปล่าว่าไอ้ใบมีดที่มันติดอยู่ใต้รองเท้าสเก็ตนั้นน่ะมันมีอายุไม่นานมากครับคือเอาจริงๆว่ามนุษย์เราเนี่ยก็รู้จักขึ้นไปพิเรนเดินบนน้ำแข็งเมื่อกว่า 4,000 ปีที่แล้วนะครับแต่การที่จะเอาใบมีดมาใส่ใต้รองเท้านี้เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 600-700 ปีที่แล้วเองครับโดยชาวดัชนะครับก็จะเป็นชาติแรกฮะที่ได้เริ่มเอาใบมีดเนี่ยไปติดตรงรองเท้าเพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกสบายในการเคลื่อนไหวให้มากขึ้นแล้วก็เพิ่มความอันตรายด้วยซึ่งถ้ามันชึกเข้าไปยังจุดตายจุดหนึ่งของมนุษย์นะครับก็ไม่ต่างอะไรกับการใช้มีดเลยครับอย่างเช่นการแข่งกีฬาฮอกกี้ในครั้งนี้ฮะซึ่งมันจะเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ได้แตกแขนงมาจากสเก็ตน้ำแข็งนะครับคือจะเป็นกีฬาที่จะมีผู้คนเนี่ยไถลไปด้วยรองเท้าสเก็ตครับเสร็จแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยตีลูกฮอกกี้ไปเหมือนกับการแข่งบอลนั่นแหละซึ่งในปี 1989 นะครับก็ได้มีการนองเลือดครั้งใหญ่ที่ต้องเป็นที่จดจำเกิดขึ้น นั่นก็คือมีผู้เล่นคนหนึ่งนะครับอยู่ๆเนี่ยเขาก็วิ่งพุ่งไปชนโกของสนามครับแล้วไอ้ตอนที่พุ่งเข้าไปชนเนี่ยรองเท้าอันคมเฟี้ยวของเขานะครับก็ได้ไปชึกเขาที่คอของนักกีฬาผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าคลินต์มาลาชักฮะทำให้เลือดของนายคลินต์นะครับไหลออกมาจากคอแบบไม่หยุดเลยซึ่งมันก็จะเป็นภาพที่รุนแรงมากนะครับขณะที่ว่าคนที่เห็นอยู่ในสนามตอนนั้นเนี่ยเป็นลมไปพร้อมๆกันถึง11คนหัวใจวายพร้อมกัน2คนแล้วก็ยังมีผู้เล่นในสนามที่อยู่ในตอนนั้นนะครับถึงกับฮากพุ่งไปอีก3คนครับหลังจากที่ได้เห็นภาพเลือดกระฉูดปูดปาดนั้นคือมันคงจะไปโดนจุดสำคัญของเฮียคลินต์แกเข้านะครับที่ทำให้เลือดเนี่ยไหลออกแบบไม่หยุดเลยเฮียคลินต์ตอนนั้นนะครับเขาก็นึกว่าเขาเนี่ยจะต้องตายแล้วแน่ๆเลยซึ่งถ้าเขาตายนะครับเขาก็ไม่อยากให้แม่ของเขาที่ได้ดูทีวีอยู่เนี่ยเห็นภาพอันสุดบาดใจนี้พี่แกนะครับก็เลยได้พยายามตะเกียกตะกายพยุงตัวเองออกนอกสนามแล้วก็ตามฟอร์มฮะก็มีรถพยาบาลมารับไปโดยด่วนแล้วก็ต้องบอกว่าโชคดีมากนะครับเพราะว่าในวันนั้นที่เฮียคลินเขาไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอที่ประจำอยู่นะครับแกเคยเป็นแพทย์ในสนามรบมาก่อนดังนั้นพอเฮียคลินมาถึงมือหมอเนี่ยหมอก็แบบเอามืออุดท่อเลือดซะเสร็จแล้วก็ล้างแผลแล้วก็เย็บเย็บปิดมันคือพูดเหมือนง่ายๆเลยนะครับแต่ทำจริงๆเนี่ยมันไม่ง่ายนะเพราะว่าแผลพี่แกนะครับยาวไปถึงครึ่งไม้บรรทัดกันเลยทีเดียวที่ต้องเย็บกว่า300เข็มครับ my god แต่ก็โชคดีนะครับที่ว่าหมอเก่งเฮียคลินแกเนี่ยก็เลยสามารถกลับไปกอดแม่ได้ในอีก10วันต่อมาฮะทีนี้เราก็มากับอีกหนึ่งกีฬาสวยๆงามๆกันบ้างดีกว่านั่นก็คือยิมนาสติกนะครับซึ่งจะเป็นกีฬาที่จะต้องอาศัยความยืดหยุ่นเด้งดึงของร่างกายนะครับก็คือกระโดดกระโดดดึงดึงไปเสร็จแล้วกรรมการก็ให้คะแนนเพราะความสวยความงามเนี่ยแหละแต่รายนี้นะครับเขาอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นฮะเพราะว่าเขาทำให้กรรมการได้เสียวจนถึงร้องซีดกันเลยทีเดียวเป็นเรื่องของหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซามันธานะฮะซึ่งเธอก็ได้มาโชว์กระโดดกลิ้งตีลังกาเหมือนกับคนทั่วไปแบบนี้นี่แหละเป็นการวิ่งกระโดดขึ้นหมุนสองตลบวุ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 บเสร็จแล้วก็ขาลงมาทิ่มพื้นปักฮะแต่ว่าไอตอนที่ขาเธอทิ่มลงพื้นปุ๊บเนี่ยกลับทิ่มผิดท่าหน่อยมันก็เลยทำให้ขาของเธอนะครับได้พับกลับไปแบบผิดรูปคือเข่าของเราเนี่ยมันจะงอเข้าไปข้างหลังใช่ไหมแต่ว่าเข่าของเธอเนี่ยมันงอมาข้างหน้าทั้งสองขาเลยครับส่งผลทำให้คนที่อยู่ในสนามตอนนั้นนะครับร้องซีดพร้อมกับจับหัวเข่าตนเองกันเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ขาของเธอได้หักไปผิดรูปแบบนี้นะครับก็เพราะว่าการที่เธอได้กระโดดตลบ2ตีลังกาติ้วๆแบบนี้นะครับมันก็ได้เพิ่มแรงกระแทกให้กับขาครับทีนี้พอเธอก้าวเหยียบผิดจุดหน่อยเท่านั้นแหละฮะขามันก็เลยไปเลยซึ่งผลจากการแข่งขันครั้งนี้นะครับซามันธาเนี่ยเธอก็ต้องยกเลิกอาชีพการเป็นนักยิมนาสติกไปเลยครับแล้วก็ไปเข้ารับการบำบัดรักษาเข้าอย่างหนักในตอนแรกนะครับหลายๆคนก็คิดว่าเอาแล้วเธอคงจะต้องเดินไม่ได้ตลอดชีวิตแน่ทว่าปาฏิหาริย์ก็มีจริงครับเพราะว่าในอีกไม่กี่เดือนต่อมาเนี่ยเธอก็สามารถใช้ขาทั้งสองข้างของเธอฮะย่างก้าวเข้างานวิวาห์ของเธอกับแฟนหนุ่มของเธอได้แบบสวยงามครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณความอุตสาหะและก็แรงกายแรงใจจากคนรอบข้างนะครับซึ่งก็นับว่าเธอเกิดถูกที่จริงๆนะเพราะถ้าหากเธอเป็นนักกีฬาของเกาหลีเหนือแล้วก็ เอาลองมาฟังเรื่องนี้กันดูดีกว่า เป็นเรื่องของนักยิมนาสติกชาวเกาหลีเหนือคนหนึ่งนะครับที่สื่อเนี่ยไม่ได้บอกชื่อนะฮะแต่เรื่องเนี่ยมันก็มีอยู่ว่าในตอนนั้นเองนะครับที่รัสเซียเนี่ยเขาก็จะมีการจัดงานโชว์ความรื่นเริงของพรรคคอมมิวนิสต์ใช่ไหมที่แบบจัดกันแบบละครสัตว์นะครับทีนี้ทางเกาหลีเหนือนะครับก็เลยได้ส่งนักยิมนาสติกชายคนหนึ่งเพื่อไปทำการแสดงด้วย ซึ่งการไปครั้งนี้นะครับความคาดหวังของเขานี่ก็คือจะไปสร้างชื่อให้กับเกาหลีเหนือครับโดยการกระโดดกลิ้งตีลังกา6ตลบบนอากาศในรอบเดียวแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลย คือเขาจะขึ้นไปยืนบนไม้กระดกนะครับที่เมื่อยืนเสร็จแล้วเนี่ยตัวของเขาก็จะถูกดีดส่งขึ้นไปในอากาศ ซึ่งเมื่อขึ้นไปบนอากาศนะครับชายคนนี้เนี่ยก็จะต้องทำการหมุนตัว6ตลบก่อนที่จะร่อนลงมาถึงพื้นครับซึ่งเขาก็ลงมาถึงพื้นจริงๆฮะแต่ว่าถึงด้วยหน้า คือถึงแม้ว่าข้างล่างนี้นะครับจะมีฟูกรองรับเขาไว้ได้นะครับแต่การที่เขาโดนดีดขึ้นไปโดยไม้กระดกแบบนี้เนี่ยมันก็สูงเกินครับ ก็เลยทำให้นักกีฬาเกาหลีเหนือคนนี้นะครับถึงกับน็อกเอาท์ไปเลย ที่พอเมื่อส่งเขาไปรักษานะครับแพทย์ก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้ตัวทั้งแขนและขาเลยฮะก็เลยสันนิษฐานว่านักกีฬาคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นอัมพาตไปแล้วก็ได้ แต่ข่าวเรื่องนี้นะครับก็ไม่ได้มีต่อเพราะว่าเขาเนี่ยถูกส่งกลับไปเกาหลีเหนือต่อไป ซึ่งมันก็จะมีข่าวลงข่าวลืออะไรออกมาอีกแล้วเนี่ยฮะขอย้ำนะว่าเป็นข่าวลือ ที่ได้เล่าว่าถึงแม้ชายคนนี้อาจจะรอดจากการเป็นอัมพาตและกลับมาเดินได้ดังปกตินะครับเขาก็อาจจะมีชะตาชีวิตที่ไม่สดใสแล้วก็ได้ เพราะที่นั่นนะครับจะมีการส่งนักกีฬาที่ทำพลาดเนี่ยไปยังแคมป์แรงงานหนักฮะเพื่อไปลงโทษไปใช้แรงงานอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งอันนี้แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องแต่งหรือเปล่านะ เพราะถ้าคิดดูตามหลักความเป็นจริงนะครับเขาอุตส่าห์ปั้นนักกีฬาขึ้นมาคนหนึ่งได้ขนาดนี้เนี่ยมันจะส่งไปในแคมป์ไม่แบบไปเป็นเศษผักเศษขยะกันแบบนั้นทำไม ก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวที่คนที่ไม่เห็นเขาแต่งเรื่องขึ้นมาให้เกาหลีเหนือมันดูร้ายกว่าหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ที่แน่ๆนะฮะก็คือถ้าหากเพื่อนๆอยากออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ และถ้าหากใครมี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผม และแอดก็จะพยายามเอาลงให้ครบทุกคนเลยสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย